กำลังไปซื้อ
Jag såg en trädgårdsmästare också idag.
เซ็งตัว เฮากำลังจะไปซื้อของกันค่ะท่านผู้ชม วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะแถบที่เปียวอยู่นะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านที่มาเฮ็ดใหม่นะคะ แถบทางนี้ค่ะเพิ่งติดแผ่นโซลาร์เซลล์กันนะคะ เด่น เออนี่บ้านหลังนี้ติดโซลาร์เซลล์ ข้างเทิงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร้านหมอฟันนะคะ นั่นก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ คนก็จะมานั่งรอตรงนั้น เฮ้ย ตรงนั้นจะเป็นที่ล้างรถนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ล้างรถหยอดเหรียญดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แถบที่พวกเปียวอาศัยอยู่นี่จะเป็น เอ่อ อุตสาหกรรม เอ่อ เครื่องยนต์นะคะ รถยนต์นะคะ ว่าง่ายๆ พวกอุตสาหกรรม Den här mest bilar. Ja.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า อันวันนี้เนาะค่ะสาวอีสานเอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าแถบที่เปียวอาศัยอยู่นะบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่นะเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่ อ่ามีเป็นบ้านเก่านะคะแถบที่เปียวอยู่บ้านเปียวจะเป็นบ้านเก่าที่สร้างเมื่อ อันแปดสิบสี่ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะแปดสิบสี่ แปดสิบห้าปีแล้วแล้วก็ พอขับออกมาประมาณซอยซอยซอยที่สองนะคะซอยที่สองหลังจากที่พวกเราอยู่ก็จะเป็นบ้านจัดสรรนะคะบ้านจัดสรรที่เขาเพิ่งมาเฮ็ดได้สองปีนะคะท่านผู้ชมที่แรกเปียวกับแฟนเปียวจะซื้อหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้ล่ะค่ะแต่ว่า ราคาค่อนข้างแพงกว่าจะแต่งเติมอย่างแล้วมันก็ขึ้นไปประมาณห้าล้านหกล้านนะคะของราคาเงินประเทศนี้นะคะเปียวก็เลยคิดว่ามันจะต้อง หาเงินใส่ไว้ตลอดชีวิตไหมคะใส่หนี้ธนาคารเปียวบ่อยากเป็นหนี้หลายก็เลย พากันหาบ้านเก่านะคะกับแฟนอยู่แล้วก็มาซ่อมแซมเอานั่นแหละค่ะเป็นบรรยากาศที่ในหมู่บ้านของเปียวที่เปียวไทยให้เบิ่งได้เนาะค่ะเนาะก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ จะเป็นหมู่บ้านที่ปลูกขึ้นมาใหม่แน่แล้วก็ เป็นบ้านที่ทั้งแถบทั้งขวามือนะคะจะเป็นบ้านที่ เพิ่งติดโซลาร์เซลล์ปีนี้นะคะพบเป็นบริษัทเดียวกันกับที่พวกเปียวกำลังติดต่ออยู่นะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะแล้วกลับเป็นโรงพยาบาลทำฟันนะแม่ค่ะหมอฟันอยู่ไกลกับหมอที่เปียวอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ในซอย ออกไปจากบ้านพวกเปรี้ยวเนี่ยค่ะ ก็จะมีอันที่ล้างรถนะคะ หยอดเหรียญนะคะ ผู้ใดอยากไปล้างรถไปทำความสะอาดรถก็จะมีให้ เป็นอย่างที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็พอขับลงไป ลงไปในซอยลึกแน่ก็ จะเป็นอ่ากรมอุตสาหกรรมที่เฮ็ดเกี่ยวกับรถนะคะ แล้วก็ขายรถพวกกัน รถวอลโว่แล้วก็รถ พวกออดี้แล้วก็ เป็นรถมือสองนำรถมือใหม่นำแล้วก็เต็นท์ขายรถนะแม่ค่ะแล้วก็เป็นกรมอุตสาหกรรมพวกเฮ็ดเกี่ยวกับ อ่ากล้องติดวงจรหรือว่าพวกเฮ็ดการบัญชีบอกง่ายๆคือโรงงานนะแม่ค่ะในในซอยนั้นเป็นซอยโรงงานก็จะมีพวกเฮ็ดอัน เอ่อ เตาผิงไฟนะคะเปียวก็ไปซื้อมาจากซอยนั่นล่ะค่ะแล้วก็มีพวกอันรถรถบรรทุกขนาดใหญ่แล้วก็ที่ตรวจสอบ อ่าคล้ายๆกับว่าตรวจสอบรถจังซี่นะคะเพื่อนเปียวก็เฮ็ดงานอยู่หั่นล่ะค่ะพวกเฮ็ดงานรถบรรทุกขนาดใหญ่แล้วก็ จะมีขายอัน พวกเฟอร์นิเจอร์นำแน่แล้วก็จักรยานแล้วก็จะเป็น อ่าพวก ขายโคมไฟแล้วก็ของใช้ในครัวเรือน ซอยนี้เป็นซอยที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเลยนะคะ <laughs> แล้วถ้าเปียวเว้าบ่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ภาษาไทยก็จังซั่นล่ะค่ะนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมอ่านี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะเวลาวันหยุดเท่านั้นเพื่อถึงจะมีโอกาสออกไปนั้นออกไปนี่เปียวก็จะมาเล่าเรื่อง ให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะวันนี้เปียวก็ได้คุยกับน้องคนนึงนะคะ น้องคนนี้นะคะเรามาอยู่ใหม่นะคะเราก็จะ เวลาเรากลับไทยเราก็จะถามพี่เอาบักพริกบ่เอานั่นเอานี่บ่อย่าว่าบ่เป็นหยังล่ะเก็บไว้กินซะ น้องเรามาอยู่ใหม่นะคะน้องก็พี่หนูสิเฮ็ดอาชีพหยังนะคะน้องอยากเป็นพยาบาลบอกว่าเออดีแล้วก็เรียนหนังสือคือสามี support ดีนะแม่ค่ะเขาเจอแฟนที่แบบว่า support นะคะเราก็เอาลูกเอาเต้ามาอยู่ นี่แล้วจังซี่นะแม่ค่ะ แล้วน้องก็เลยแบบ บ่รู้จะเฮ็ดอิหยังน้องน้องก็สนใจอั่นเฮ็ดอาชีพนวดเป็นอาชีพเสริมก็มาปรึกษาเปียว เปียวก็แนะนำให้นะคะว่าซื้อน้ำมันอยู่ไสพี่อิหยังก็แนะนำกันไปแล้วก็เรื่องนวดเรื่องอิหยังนางก็เลยว่าพี่อันหนูจำท่านวดบ่ได้แหม <laughs> เดี๋ยวเลยว่าบ่เป็นหยังฝรั่งเขาบ่ได้ถือท่านวดว่าจำได้ลืมท่านวดดอกนวดดีก็ดีแล้วเป็นเลยว่าจั่งซี้นวดแค่น้ำหนักมือเฮาได้แล้วก็ใส่ใจลูกค้าอยู่ตรงหน้าจั่งซี้จั่งซี้นะคะเพิ่นก็แนะนำให้น้อง เข้าไปนะท่านงท่านวดเขาบ่ติดอกคนอยู่นี่ พี่เองยังบ่เคยเป็นหมอนวดมาก่อนพี่ก็ยังมาเฮ็ดงมหน้างมหลังงมเซาเขาก็ยังมัก คือฝรั่งนี่แหละค่ะเปียวชอบที่สุดเลยการทำงานกับฝรั่งนะคะ ไอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เปียวทำงานกับฝรั่งมานะคะ ฝรั่งจะบ่ติเลยจะสร้างพลังบวกให้เฮาแบบดีมากนะคะถามว่ามีบ่คนที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกแย่มีนะคะ เปียว อ่าแรกๆเปรี้ยวรู้สึกแย่มากหลังๆมาเปรี้ยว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 มองผ่านน่ะแหมค่ะเปรี้ยวข้ามเปรี้ยวก็หันหลังให้เลยเอ่อเฮาบ่จำเป็นต้องเอาทุกๆคำพูดของคนมาอยู่ในชีวิตของเฮาเปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะบางครั้งเปรี้ยวก็คิดได้บางครั้งเปรี้ยวก็คิดบ่ได้นะแม่ค่ะท่านผู้ชมกับมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ เปรี้ยวมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า ชีวิตในต่างแดนเป็นแบบใดแน่แล้วก็เปรี้ยวก็เล่าเม้ามอยให้ท่านผู้ชมฟังว่ามีเพื่อนคนไทยมีสาวไทยมาอยู่ใหม่นะคะสนใจในอาชีพนวดเปรี้ยวนะชอบเปรี้ยวชอบค่ะชอบให้คำแนะนำเพราะว่า เปรี้ยวชอบคนขยันทำมาหากินเพราะว่าจั่งซี้ แล้วมันมันเฮ็ดให้เรารู้สึกภูมิใจถ้าเราได้ช่วยเหลือถูกคนจั่งซี้น่ะแหมค่ะท่านผู้ชม แล้วเราเฮ็ดงานนวดมาแล้วเราก็ภูมิใจคล้ายๆว่าอาชีพนวดนะคะบ่แม่นว่าอาชีพอื่นบ่ดีอาชีพอื่นก็ดีแต่ว่า คือมันเป็นงานของเราน่ะแหมค่ะอันใดที่เราพอแนะนำคนใดเราก็แนะนำหลายต่อหลายท่านนะคะบางครั้งก็ มีคนมาเปิดร้านใหม่ก็โทรมาหาเปรี้ยวพี่ อยากให้เปรี้ยวซอยเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเปรี้ยวก็ซอยนะคะแล้วก็เคยมีคนมาถามว่าเปรี้ยวบ่ย้านเป็นคู่แข่งเจ้าของแต่แล้วบางคนก็ถามเปรี้ยวนะคะว่า เธอนี่ว่าเปรี้ยวนะคะว่าเปรี้ยวโง่คือเปรี้ยวให้ความรู้คน เพื่อที่เขาจะมาเป็นคู่แข่งของเปรี้ยวเปรี้ยวบอกว่าบ่ฝรั่งบ่แม่นแบบนั้น การที่เปรี้ยวช่วยเหลือคนแล้วเขาไปทำหน้าที่ของเขาถึงจะเป็นอาชีพเดียวกันเปรี้ยวคิดว่าวันหนึ่งเปรี้ยวต้องการความช่วยเหลือ อย่างน้อยๆก็ให้เขานวดให้บ่แม่นว่านวดฟรีเด้อค่ะเปรี้ยวจ่ายเงินเต็มคือคนอื่นนั่นล่ะ คือมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะถ้าคนคิดเล็กคิดน้อยเอาแต่ประโยชน์ใส่ตัวเองใจแคบเห็นไหมคะเปรี้ยวคิดว่า มันมันหากินบ่ค่อยบ่ค่อยเจริญน่ะแหมค่ะเปรี้ยวคิดน่ะนะคะเปรี้ยวอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะค่ะนั่นแหละค่ะคืออีหยังที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจเหมือนเฮาช่วยคนนะคะช่วยให้ความรู้ช่วยแนะแนวแนะนำ มันทำให้เฮารู้สึกเป็นสุขมันก็คือจังการทำบุญชนิดหนึ่งเปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะ เปรี้ยวชอบมากเวลาที่ผู้ใดอยากให้เปรี้ยวแนะนำเรื่องต่างๆเปรี้ยวชอบนะคะเปรี้ยวก็จะแนะนำจนบางที่จนแนะนำเกินก็เป็นเรื่องเป็นราวก็มีนะคะ <laughs> เปรี้ยวก็เริ่มแบบว่า ปรับตัวเองนะแม่ค่ะว่าเออเฮาสมควรบอกผู้ใดได้ส่ำใดจังซี่นะคะนี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนเปรี้ยวก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ อ่าถ้าช่วงใดเปรี้ยวซ่าหรือเปรี้ยวบ่ได้ลงคลิปเปรี้ยวก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้เปรี้ยว ค่อนข้างยากแน่นะคะแต่เปรี้ยวจะพยายามมาเยี่ยมมายามนะคะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกท่านเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย